กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มันนี่ก็ มาเล่นบ้านดอนบ่าไทยเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิมาถ่าย คลิปของ เพิ่นเลี้ยงหนูหนูนานะพี่น้อง เลี้ยงหนูนาขาย แต่ผมจะพาไปเบิ่งเด้อ ทางไปนาพี่น้อง <coughs> โอ้ยรถกับรถคาดกำคาดก็บ่ได้เด้อดิ อู้เขาเกี่ยวแล้วตรงนี้คือมันยังบ่สุกเพราะคนคือวิ่งไปมา โอ้ยทางแดง ทางแดงอีกได้นี่โอ้ยเขียดฝุ่นเข้าตาหมวกกันน็อกก็บ่ได้ใส่มา โอ้นาเราคือไก่เถอะวะ แล้วไปเจอกันที่หน้าพ่อพี่น้อง ฮอดแล้วพ่อพี่น้องโอ้ใหญ่เติบปะ พ่อลุงวิทย์เนาะที่ผมเคยเฮ็ดงานนำอยู่อยู่กรุงเทพแต่กี้พ่อพี่น้อง เราเลี้ยงหนูนาขายอยู่บ้าน ฮอดแล้วโอ้ อ่า โอ้ยตายหนูตาย ใช้ว่าบ่เห็นเลยอ่ะ นี่นะครับ เพิ่นเลี้ยงเป็นบ่อเป็นบ่อ เปิดเบิ่งบ่ อู้
ลูกบ้านน่ะ
อู้
เอาเป็นหยังอันนี้คือตาย
จัก หนูหนูหนูอันนี้ลูกมันบ่ ป้า
กัดกันตายซะก็
ลูกมันคือตัวใหญ่แท้ ใช้แม่พันธุ์มัน มันบ่โดดขึ้นบ่ อู้
เอา
ตายอีกแล้ว
ว้าบาทนี่
เอ้ามันเป็นหยังคือตายอ่ะ
ว้ามันเป็น ที่หยังวะ อืม
เฮ็ดจั่งใด นี่บ่แม่พันธุ์มัน
ว่ามันคือบ่ได้ลูกจักเทื่อคูณ
มันกัดกันบ่
กิน บ่มันตั้งเป็นบ่กินฮอดเหงื่อเป็นโดนแล้ว
อู้ นี่ไง พ่อลุงเพาะพันธุ์แบบนี้บ่แล้วก็เอาลูกมันมาจั่งซี้
อืม โอ้ย
โอ้
ตายตาย วันก็ตายสี่ตัวนี้
นี่บ่ได้ลูกมันจั่งซี้บ่ โอ้ลูกมันเต็มเลย
เห็นอยู่บ่ได้นี่ ฮะ
นี่คือลูกหนูนา
บ่ได้
อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์มันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เห็นแล้วก็เขา
นี่นี่นี่ นี่เพิ่นสิปล่อยเป็นคู่เป็นคู่จั่งซี้เพาะพันธุ์ขึ้นแล้วก็เอาลูกมันมา
ตายอยู่นี่ หนาว เอาครีมเมาดูแม่น่ะตายแล้ว ครีมมาดู
นี่
กูได้ลูกได้เจียมตาย
อู้วน
ว่ามันเป็นหยังมันคือบ่ได้ลูกวะ มันบ่สบายมัน
หนูยังนี่
ตัวไหน ลูกมันดีแบบนี้จักเรือได้นี่ตายซะ
ออกไปไสวะ
ออกมาใส่หนูหน่อยให้มาใส่ตัวคัดตัวหนูแม่หันคูนซุ่มตัวสามตัวหุ่นมาใส่มัน
เบิ่งซุ่มใหญ่ก่อน
นี่แหละซุ่มใหญ่ล่ะฮะ
อันนี้ซุ่มน้อยบ่
พ่อน่ะเอาลูก
อู้ ว้าย
พ่อนี้ได้ลูก
เออแม่พันธุ์ใหญ่อันนี้ หนูหยังวะ
มันให้มึงเบิ่งอยู่บ่
ลายคือเสียเลย
มันให้มึงเบิ่งอยู่บ่ ดูดิ อันนี้ได้ลูกนี่
ได้ลูกละ
เออ
ตัวนี้
อ๋อเพาะแล้วก็ได้ลูก
พ่อวันที่เจ็ด
ได้ลูกนี่เด้นี่ได้เขียนอะไรอยู่หันยี่ห้าเขาได้ออก ลูกร้อยมันก็เสี่ยงไว้น้ำขี้เหี้ยหันเลย
อืม
อันนี้วันที่เจ็ดนี่
ตัวนี้บ่มีผัวตัวนี้
เจ้าหัวมันออกบ่
เออเอาผัวมันไปพุ่น
มันบอกสูหันมาใส่นี่
มันได้กี่ปี
จะฮู้ได้จั่งใดตัวเมียตัวผู้
ก็บ่ฮู้แหละก็ยังว่าหนูน้อยได้ลูกอันคอกสองคอกหันได้ลูกหันหนูหันเอาไปปล่อยหันจักตัวใดเป็นพ่อจักตัวใดเป็นลูกบัดนี้
<laughs> อืม เออ
กินลูกกับมานึงคือ
ตัวนี้แฮ่งใหญ่เสี้ยน
ใส่
ใหญ่บ่ได้ลูกหันกูด่ามันอยู่
บ่ได้ลูกซุมใหญ่ๆนี่
อู้ อู้หมดอะอ้วน
หนูตายหนูคือตายวะ มันบ่ได้กินน้ำซะบ่
มันหนาวบ่
หนูใหญ่นะบ่น่าตายนะหนูน้อยเพิ่นเอาโทออกจากมันเบิด
นี่อันนี้ก็แม่น
หู้ได้หนูขอก ลูกก็เลี้ยงเก่ง
ขายจั่งใดนี่ คำขายนี่
โลสองร้อย
โลละสองร้อย
อืม
เพิ่นซื้อไปหยัง
ไปกิน
เอาไปกินเลยบ่
อืม
อ๋อ
หนูแล้วก็มีลูกน้อยอีกมีตัวจำนี่อีก
โลละสองร้อย
หนูเฮาวะไม่หนูเพิ่นดอกเขาดอก
ซื้อไปกินพ่อพี่น้อง
หนูเฮานี่แหละ มึงออกไปออกไปได้ยังไง เอาไปหาหมูเลยนี่หนูเฮาหนูเฮา
โอ้เลี้ยงไว้อย่างหลายเลย
ที่เขียนฟ้านี่คือได้ลูกเบิด
โอ้
นี่อันบ่เขียนฟ้านี่ยังบ่ได้ อันเขียนมาข้างหนึ่งข้างสองนี่คือคือได้ลูก
คลอดวันที่เก้า
ลูกมันกองอยู่หุ่นนี่สัน
สามตัว โอ้
เมื่อวานนี่เจ้าบ่ได้ไขเบิ่งบอกว่าเอาเมียให้หนูกินเจ้าบ่ได้ไขเบิ่งว่ามันตาย
หนูคลอดหนูคลอด
ตายอีก
บ่ตาย
ตาย
อ้าวพ่อพี่น้อง นี่มันใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่แล้ว มันมันหนาวเด้เนาะ กองทับกันอยู่ อ่างยังนี่
แต่สิเอาหนูออกมาใส่หนูน้อยหั่นดิสัน
เดี๋ยวหนูน้อยออกมายังว่า
เฮ้ย เป็นล็อก เป็นล็อกนี่วะ
สิเฮ็ดเป็นบ่อรวมบ่อผสมรวม หรือสิเอาหนูน้อยนี่มันเป็นอนุบาล
โอ้
หนูน้อยก็หลายโพดบัดนี้จักสิเอาคอกใดคอกใดมาใส่กันบัดนี้จักหนูใหม่หนูเก่ามึงเอ้ยงาน
มาสิกั้น
อุ้ยปุ้ย เขาบอกกันไปลองไผลองมันเนาะพี่เนาะ
ผสมรวมยังว่าสิเอาพวกพวกหนูน้อยมาใส่
แม่ว่าคันเอาใส่อันเดียวนี่จักตัวใดเป็นตัวใดแล้วบัดนี้กู
กั้นแล้วแหล้ว
กันก็ได้ซื้ออีกอีก อีกเบิด
นี่บ่อันที่ว่าอัด
รุ่นมันก็บ่ เออเนี่ย
ตัดตัดข้างเดียวหั่น
คอนั่นน่ะน่ะท่อนั่นบ่ได้ตัดหัวออกข้างหนึ่ง
อ่ามันเลยเข้าไปอัดกัน
มันอัดกันเข้าไปโตทั้งในตายคนรอเลย
อือฮึ
สี่โตตายหมดทั้งในน่ะ
มันคลอดนี่ออกมาแต่ละจักโตพอลุง
เก้าโตสิบโตแล้วแต่ หกเจ็ดโตแปดโต
แล้วพอลุงก็แยกแยกออกมาไว้บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งจังซี้บ่ ยามเขาเจ้ามาซื้อก็ พันธุ์รุ่นใดขายได้แล้วตัวนี้ก็ขายได้แล้ว
รุ่นนี้แหละขายได้
นี่บ่
เออรุ่นนี้
เนี่ย เขาเจ้าก็ซื้อไปโลละจักบาทนี่
ตัวนี้ขายได้แล้ว
พอลุงเอาหยังเลี้ยงข้าวข้าวให้มันกินบ่
เขาห้ำหัวอาหารพวกนี้
นี่ก็โลละสองร้อย
อืม
ไสหนูพุกอยู่ไสหนูพุก นี่หนูหยังนี่
ก็นี่ล่ะหนูพุกหนูแผง
บ่
มานี่มานี่ลูกมานี่
อื้อ
มานี่มานี่มา
นี่โลละสองร้อย เคยถูกมันกัดอยู่บ่
เคยอยู่แล้ว มันบ่ค่อยกัดดอกมันเล่นกับมัน
โอ้ยใหญ่ดีขนาด
บ่ค่อยได้เล่นกับ
โอ้ หนูอันนี้ป้อนนมบ่
อืมเอานมมันเลี้ยงมันตั้งน้อย
หนูมันคืออ้วนแท้วะ
มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย มานี่อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย
อื้อ จับได้หนูอันนี้ หนูกินนม เออ
เราเลี้ยงมันจะน้อยแล้วตัว มาป้อนนมมัน ห้าตัว แปดตัวเหลือห้าตัว
เลี้ยงขายเด้เนาะ เขาเอาไปเลี้ยงต่อนะ
เออ คันเราเลี้ยงจั่งซี้มันสิ มันสิลื่นคนนะ เลยอุกลุกลุกมานี่ลูกเดี๋ยว
เพาะพันธุ์หนูนาติ
จับได้บ่ทุกตัวอยู่ตัวนี้ ถ้าจับมันซุมื้อมันก็ลื่นเรา มันเลี้ยงมัน เลี้ยงแต่บ่ทันได้มื่นตาพู้นเดะนี่
<laughs>
เอามาเลี้ยง เอามาจับอยู่จั่งซี้แหล้ว
ป้อนนมจั่งใดบัดนี้เอาสลิงฉีดใส่ปากมันบ่
เออสลิงใส่ปากมันกระดูดจ๊อบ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  มันสิใหญ่กว่ากัน
อ้วนดีเนาะ
คันเราป้อนนมมัน มันสิใหญ่อืม
ยื้อหนู
มานี่ลูกมานี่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 
จับได้เบิดคุตัวเลย เหลือห้าตัว แปดตัวเหลือห้าตัว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย